Very Very ที วี
สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการ Very Very ที วี กับช่วง Verybeauty by Arm วันนี้อาร์มจะมาสอนแต่งหน้าในลุคง่ายๆ อยากรู้ว่าวันนี้จะเป็นลุคอะไรติดตามได้ในช่วงนี้เลยครับ และในวันนี้ครับอาร์มก็จะมาอัปเดตเทรนด์การแต่งหน้าของปี สองพันสิบสี่ อย่างแรกครับเราก็จะมาดูที่ลุคบางเบาแบบ All Natural ซึ่งเป็นการเน้นความเป็นธรรมชาตินะครับให้ดูสดใสแต่ว่าดูไม่เยอะจนเกินไป ซึ่งก็เหมาะกับคนไทยมากๆเลยครับน้องๆนักศึกษาคนไหนเนี่ยที่อยากจะแต่งหน้าให้ดูไม่เยอะ อยากจะแต่งหน้าให้ดูเหมือนไม่แต่งเนี่ยลุคนี้ก็เหมาะมากๆเลยทีเดียว และต่อมาครับก็จะเป็นลุคเมคอัพนะครับแบบสีพาสเทล
Tambor. O samba pula, bate forte, mostra a raça.
เทรนในปี สองพันสิบสี่ อีกอย่างหนึ่งที่ต่อมาก็คือเป็นเทรนด์การทาเปลือกตาสีบรอนซ์
Chorou com tambor. Meu coração bateu com tambor.
และต่อมาฮะคิ้ว paint สีสำหรับซีซั่นนี้นะคะก็ส่งตรงมาจากปารีสอีกแล้ว
Coração bateu com tambor. Meu coração chorou com tambor.
ต่อมาฮะเราก็เน้นนะคะกับดวงตานัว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 กับอายไลเนอร์นัวนัวในที่นี้คือไม่ใช่ส้มตำนัวนัวแต่เป็นการแต่งตาแบบนัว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 ไงคะก็คือแต่งตาแบบฟุ้งๆเบาๆหลังจากนั้นนะคะเราก็จะมีเทรนด์การกรีดตานะครับอายไลเนอร์แบบเฉี่ยวๆหรือแบบ cat eye
Samba pula, bate forte, mostra a raça.
แล้วต่อมานะคะก็คือจี๊ดจ๊าดแสบซ่านะคะด้วยลิปสติกสีส้ม ซึ่งเทรนด์การสีส้มเนี่ยปีหน้าเนี่ยมันค่อนข้างจะมาแล้วเป็นสีที่สดใสนะคะก็จะทำให้ปากของเราเนี่ยเขาเรียกว่าโดดเด่น และนี่นะคะก็เป็นเทรนด์การแต่งหน้าในปี สองพันสิบสี่ ซึ่งพี่อาร์มเนี่ยมาอัปเดตตรงนะฮะจากกรุงมิลานกรุงปารีสกันเลยทีเดียว ซึ่งในปีหน้าเนี่ยเดี๋ยวไม่ใช่ซึ่งปีหน้าสิซึ่งเดี๋ยวพี่จะมาสอนลุคไหนบ้างเนี่ยก็จะมี สี่ห้า ลุคเดี๋ยวพี่จะมาสอนก็เดี๋ยวเราไปติดตามดูในช่วงหน้าได้เลยครับ และในวันนี้ครับเราก็มีนางแบบสุดพิเศษเลยกับพี่สตอม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
Chorou com tambor. Meu coração bateu com tambor. O samba pula, bate forte, mostra a raça. Meu coração bateu com tambor.
วันนี้พี่สตอก็ให้เกียรตินะครับมาเป็นนางแบบในการสอนแต่งหน้าวันนี้
ค่ะ
อ่าแต่ก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะมาแต่งหน้าครับเราก็ต้องมาเริ่มขั้นตอนของการบำรุงผิวกันก่อนดีกว่าครับเดี๋ยวเราก็ต้องมาบำรุงผิวของเราให้ชุ่มชื้นพร้อมที่แต่งหน้ากันดีกว่าเริ่มต้นครับกับตัวนี้เลยนะครับอย่างแรกเนี่ยเราก็ต้องใช้เป็นสเปรย์น้ำแร่ตัวนี้เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวแล้วก็เป็นการทำให้ผิวเนี่ย refresh ขึ้นครับทำให้สดชื่นพร้อมที่จะรับการบำรุงแล้วก็แต่งหน้านั่นเอง อย่างนี้ครับวิธีการฉีดเลยเราก็ฉีดกัน
อ๋อไม่ใช่
กินไม่ได้เอ้ย
อ๋อกินไม่ได้โอเค
อาจจะกินได้แต่รสชาติอาจจะแปลกนิดนึงแต่นี้ฉีดหน้า
โอเคเอาฉีดหน้าโอเคค่ะ
วิธีการฉีดง่ายๆฮะนี่เลยอันนี้ครับให้ผ่านไปฟึบฟึบฟึบประมาณนี้ให้รู้สึกว่าละอองเนี่ยโดนไปทั่วหน้าครับผิวของเราก็จะรู้สึกว่าชุ่มชื้นขึ้นจากนั้นครับเราก็มาใช้ตัวนี้เลยเป็นตัวเซรั่มหน้าเรียวนะครับกับ Absolute Lifting Hya Serum
Meu coração bateu com tambor.
ตัวนี้นะครับเราก็จะทาไปทั่วหน้าเลยเนาะตัวนี้เป็นเซรั่มที่ให้ความชุ่มชื้นกับผิวเนาะแล้วก็เป็นการเติมเต็มน้ำในผิวด้วยก็เหมาะมากๆกับคนที่ผิวค่อนข้างที่จะแห้ง จากนั้นครับเราก็จะมาลงเป็นตัว primer แล้วก็ตัวนี้เนี่ยนอกจากเป็น primer แล้วเนี่ยยังเป็นตัว sunscreen ก็คือเป็นตัวกันแดดด้วยซึ่งกันแดดเนี่ยมีถึง เอส พี เอฟ ห้าสิบ
ค่ะ
ก็เรียกว่าอยู่ได้เกือบทั้งวันเลยทีเดียวอืมแล้วที่สำคัญก็เป็น primer ช่วยควบคุมความมันรูขุมขนดูกระชับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะบ้านเรามันร้อนฮะอืม
Mostra a raça. Meu coração bateu com tambor. Meu coração chorou com tambor. Meu coração
ตัวนี้ก็ไม่มันนะครับจริงๆแล้วกันแดดเนี่ยส่วนมากแล้วถ้าเกิดเราแบบหาทั่วไปมันค่อนข้างจะมันนะแต่ตัวนี้ค่อนข้างดีคือว่าเราทาไปแล้ว
อืม ควบคุมความมัน
ควบคุมความมันทาไปแล้วรู้สึกผิวมันจะเบาเลย
อืม
แล้วที่สำคัญไม่ทำให้แบบว่าการลงรองพื้นเป็นคราบ
ค่ะ
นั่นแหละค่ะ อ่าต่อมาครับหลังจากบำรุงผิวเรียบร้อยด้วยสามตัวนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเริ่มต้นการแต่งหน้าเพราะผิวตอนนี้พร้อมแล้วล่ะและที่สำคัญเนี่ยเห็นไหมจับแล้วปุ๊บมีความชุ่มชื้นอยู่ด้วย
ค่ะ
และในวันนี้ครับหลังจากที่เราอัปเดตเทรนด์การแต่งหน้าแล้ววันนี้เราก็ยกตัวอย่างเทรนด์การแต่งหน้าเนี่ยมาใส่ในหน้าพี่ต๊อปหน้าเดียวค่ะ ซึ่งถามว่าที่เทรนด์ที่พูดไปเมื่อกี้นะคะตาสีเขียวสีม่วง
อุ๊ยจริงเหรอคะ
ปากสีส้ม
โอ้
เราจะใส่กันหน้าเดียวไม่ใช่
อืมนกหรือเปล่า
วันนี้เราจะเรียกว่ายกตัวอย่างที่มันใช้ได้ในชีวิตจริงนะอย่างแรกครับที่อาพูดไปเมื่อกี้ว่าเทรนด์การแต่งหน้าเนี่ยสีบรอนซ์
ค่ะ อืม
มันจะออกมาค่อนข้างแบบว่าเน้นแบบเขาเรียกว่าเป็นมาแรงเพราะไม่มีสีที่ขับผิว
อืม
ซึ่งคนผิวแรงก็แต่งได้ปกติเราก็จะทาสีบรอนซ์เลยนะฮะที่เปิดแต่เอาเนี้ยจะใช้เป็นมือแล้วกันเนาะค่อยๆลงไป
ค่ะ
Meu coração bateu com tambor. Meu coração chorou com tambor. Meu coração bateu com tambor. Meu coração chorou com tambor. Meu coração bateu com tambor. O samba pula, bate forte, mostra a raça. Meu coração bateu com tambor.
ต่อมาฮะเทรนด์อีกอย่างหนึ่งก็คืออายไลเนอร์แบบเฉียวๆหรือแบบ cat eye นั่นเองนะฮะซึ่ง
Bateu com tambor. O samba pula, bate forte, mostra a raça.
โอเคค่ะ หลังจากเรากรีดแบบเฉียวทั้งสองข้างแล้ว ตาก็จะดูแบบสวยแบบไร้ร้าย
หน้าร้ายด้วยไหมคะ
ร้ายๆแต่ยังไม่หมดเท่านี้ค่ะ เทรนด์งานแต่งหน้าของเรา เทรนด์งานแต่งหน้ายังไม่จบเท่านี้นะคะ
ค่ะ
ลายไลเนอร์เฉียวๆตาสีบอลอย่างนี้แล้ว เราต้องมาตบท้ายด้วยลิปสติกสีสันสดใสจี๊ดจ๊าด ตก <laughs> สีสันสดใสจี๊ดจ๊าดนะคะเขาเรียกว่าสดใสแบบ very very
Meu coração bateu com tambor. Meu coração chorou com tambor. Meu coração bateu com tambor. O samba pula, bate forte, mostra a raça. Meu coração bateu com tambor.
ก็เป็นเทรนด์การแต่งหน้าในปี สองพันสี่ นะครับ ซึ่งอย่าลืมนะฮะทุกครั้งหลังจากที่เราแต่งหน้าหรือเติมหน้าเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องฉีดสเปรย์น้ำแร่เพื่อเป็นการเซตเครื่องสำอางนะฮะกับตัวนี้เลยค่ะ Very
Very very อ๋อ
คือสินค้าเดียวกันป่ะคุณพี่ Very Very เอ็ม ดับเบิลยู แอล อย่าลืมนะฮะเพื่อฉีดทำให้เครื่องสำอางเซตเครื่องสำอางให้อยู่ทนอยู่นานอยู่นานอยู่ทนอยู่ทนอยู่นาน
ค่ะ เธออยู่นานอยู่นานอยู่เทิร์นค่ะ
Pula, bate forte, mostra a raça.
ซึ่งพี่สต็อปสวยคนเดียวได้ไหมไม่ได้ ฉีดด้วย
ค่ะอืมอืมนี่โอเค
ถามว่าความสวยแพ้กันไหมครับไม่ นี่ล่ะก็เป็นเทรนด์การแต่งหน้านะคะ ก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุน Very เอ็ม ดับเบิลยู แอล และต้องขอขอบคุณสถานที่เลิศๆเวอร์ๆแบบนี้ด้วยกับ Very Very ที วี Studio ขอบคุณมากๆครับ
Very Very ที วี